สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ไดโนพาร์คหนองบัวลำภู ขอให้ทุกท่านเที่ยวให้สนุกและมีความสุขมากๆนะครับ Welcome to หนองบัวลำภู Dino Park. We hope you will have a lot of fun and have a very happy time here.
欢迎来到南部布兰普 Dino Park，愿您在这里度过一段有趣且美好的时光。
สวัสดีครับเลย สวัสดีครับเลย
สวัสดีครับ
อันนี้น้องภูเก้ามาเที่ยวครับ
นี่น้องภูเก้ามาเที่ยวครับ
มาเที่ยวพิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์นะครับ
เที่ยวพิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์
เดี๋ยวเราไปดูกันเลย
ไปดูกัน
ไดโนเสาร์พันธุ์อะไรนี่
มันเปิดเปิด
เอามาเอามา ออกมาเลย
บอกแล้ว อยู่แล้ว
อ้าวอันนี้มันพันธุ์อะไรเนี่ยพันธุ์มนุษย์นี่หว่า
ไม่ใช่ไดโนเสาร์เลย
เฮ้ย ดีมากเลยเดี๋ยวนี้ขยับได้ด้วยนะครับ
ไปไดโนเสาร์กันเลยครับ
ไปเลย
ไปเลย
เดินไปเลย คนเยอะมาก
ไปดูเขาไปดูไอ้ตัวนี้ก่อนนะ
นี่ตั้งไข่ โอ้ยเดินดูหน่อยลูกเดินดูหน่อย
ไข่ของเจ๋ง
แองคิโลซอรัสไปดูดิ
แองคิโลซอรัส
ไปดูมันใกล้ๆสิลูก มันขยับได้ไหม เออมันขยับได้ด้วย
R O R R U U O L
ตัวนี้ก็เหมือนมากเนาะ
แล แด O ตอแพ
ขยับได้ด้วย
อายุแลตอแพ
อะไรน้องภู
รอ อะไรเดียอายุเท
พันอะไรครับ
อายุเทเรบวสไต
พันอะไร
อ๋อ
วายุแรปเตอร์อะไรเนี่ย
วายุเรสเตอร์
วายุแรปเตอร์
ไดสุรัต
วายุแรปเตอร์นะครับ
วายุแรปเตอร์ ใหญ่กว่าเดิมอีก ไอตัวนี้มันยังไม่ตายอีกแล้วเนี่ย เฮ้เฮลโล อะไรเนี่ย มันจะ คอแอบอคอแอมอเคมแคมโทอย่าง
ตัวไหนลูก
ไดโนเสาร์ ดอย
ตัวนี้น่ากลัวไหมตัวนี้กินคนนะเนี่ย
ใช่
ฮะ
วันนี้ก็ดูคือได้ดิ
<laughs>
อ่านอะไรทอโอโท
ดู
รออาบอลับโท
ดูใกล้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 
ละฮะ โอ้ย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  โทโทรออะ นอลันโท ลัด บอโอบอโอโบชออชอ
เฮ้ย ไอ้
ไม่ต้องกลัวเป็นมันมันเป็นโดไดโนเสาร์ตัวเล็กอ่ะ
ไอ้ ตัวเล็กใช่ไหม
แต่ ใช่ นะดูจากหน้ามันเหมือนเมื่อกี้เป๊ะเลยใช่ไหมไอตัวนั่นอ่ะ
อ๋อ เพราะมันมีเสียงมาออกจากมาออกมาจากตรงนี้นะ
ใช่ มันออกมาจากตรงนี้ แล้วหนูจะพาไปดูดูตัวสมจริงบ้าง
ไหนตรงไหน
หนูไม่ได้กิน
เฮ้ยมันชื่ออะไรเนี่ย
ฮะ
ชื่อว่าอะไร
เอ่อ ปอ โอโป นอ
สไปโนซอรัส
สไปโนสลัด
พูดดิ
สไปโนซอรัส
<laughs> มันไม่มีเสียงนะตัวเนี้ย
ดูเหมือนมันตอนท่ามันร้อง
อุ้ยแต่หัวมันขยับได้แต่หัวมันขยับได้นะ
ตัวมันขยับไม่ได้มันเหมือนถูกล็อกโซ่ไว้เลย
เออ
แล้วหน้าตามันก็น่าสงสารตัวมันหลับตาด้วยอ่ะ
มันหลับตาด้วยเหรอมันลืมตาอยู่ นั่นไง นั่นไงเบื่อมันอาปากแล้วเว้ย
ทำไมมันทำมันเหมือนช็อกเลยอ่ะพ่อ
เหรอ
โอโบคอลโบ
อันนี้ชื่ออะไร
อะไรเนี่ย คอลโบซัส
ฮะ
คอลออะไรเนี่ยคอ ตกใจหมด คอ คอ
คาโนเทอร์ลอส
คาโนตลัด
ดูใกล้ๆ
แขนมันก็เล็กนะ
<laughs> แขนมันเล็กนิดเดียวใช่ไหม
แกทำไมถ่านอยู่ในตัวมันเหรอ
ฮะ
ถ่านอยู่ในตัวมันเหรอ
โอ้รุ่นนี้ต้องไฟฟ้าแล้วมั้งลูก
มันต้องใช้ไฟฟ้าจากไหนฮะ
มันขยับอยู่เลย มันยังขยับอยู่เลย
ไดโนเสาร์ ดูดิ ทำไมมี
ไปไหนอีก
ยังมีเด็กเข้าไปเลย มันต้องมีฟอสซิล ใช่หนูมันจะมีฟอสซิล มันก็ อย่างเงี้ยอย่างยินเลย เขาต้องถอดรองเท้าเหรอ
เอารองเท้า เอาดีๆเดี๋ยวหายนะ อ๋อข้างในเป็นฟอสซิลใช่ไหม
มันมีฟอส
ทางเข้าทางนี้
ทางนี้เหรอออกทางเฮ้ยเพื่อทางนั้นทางออก
โอ้โห
มันมีฟอสซิล เฮ้ยตกใจหมด นี่มันผีชัดๆเลย
ตอนนี้อยู่ใน
ผีสมัยไหนเนี่ย
ตอนนี้เราอยู่ในฮอลล์
นี่ฟอสซิลหนึ่ง มีฟอสซิลต่อไป
ก็จะบอกว่า
โอ้ย
กำเนิดและวิวัฒนาการของสิ่งมีชีวิตอ๋อเป็นสาระ
ฟอสซิลฟอสซิลนี้เหมือนจะใหญ่อะ เฮ้ยมันเป็นภาพแบบสามมิติไหม มันเหมือนเป็นภาพแบบสามมิติ
นี่
ฟอสซิล โอ้โหบางทีออกแรงกายเลยมี อันนั้นอีกด้วย อะไรนะ
มีกระดูกสะโพกสะโพก กระดูกนิ้วมือก็มี
ฟอสซิล
ฟอสซิลเหรอ
ฟอสซิล นี่ของตัวอะไรเนี่ย เอ่อเอ่อเป็นเบอร์ เออเป็นฟันของ
ใช่ครับ
เอ่อเดนโซรัสอุ้ย อันเนี้ยนะของจริงเลยใช่หนู
อันนี้คือ
มันเป็นของปลอมหรือของจริงเนี่ยปกติ พิพิธ ปกติไดโนเสาร์มันไม่มีจริงไม่ใช่ นั่นมันน่าจะเป็นหินนะ
เอามันเป็นหินไปแล้วไงมันเป็นฟอสซิลไง
ฟอสซิลมัน
ร้อยสามสิบล้านปี
มันก็เลยกลายเป็นหินเนี่ย
ใช่ใช่
บาย ไอตัวนี้มันอะไรเนี่ยมันน่ารักเกินไปหรือเปล่า โอ้อันนี้กลายเป็นหินเลย มันใช่หินหรือเปล่าเนี่ย
หินน้ำย้อยลูก
แล้วเดี๋ยวก็กลายเป็นหินนะ
อันนี้เป็นซากฟอสซิล
ทิ้งไว้สิบล้านปี เฮ้ย
สิบล้านปี
ยอกยอกยอกอีกสิบเป็นล้านปี เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ยังหาไม่หมดนะยังมี เอ๊ะ มันเหมือนเป็นนะเอ่อ อะไรสักอย่างนี่แหละ
ต้องเป็นอะไรสักอย่างหนึ่ง ดีหน่อยตรงนี้เย็น <laughs>
ดูที่จากออกเลย
เลยเดิน
ความเร็วโคตรแค่เด็กความเร็วพี่ได้ไหมน้อง ความเร็วพี่ น้ำตก
นี่ก็น่าจะเป็นวิวพักผ่อน <laughs> ที่สบายที่สุดมีน้ำตกด้วยน้องภู
ถ้ามันเป็นสวนสัตว์ของเราแล้วหนูขอเล่นน้ำได้ไหม
น้องภู ไม่ได้เล่นน้ำไม่ได้ลูก
ดูจากดีๆมันก็ไม่เห็นลึกเลยนี่
คนมาเที่ยวกันก็เยอะพอสมควรนะครับเยอะมากเยอะมากๆเลยเนาะ ตอนนี้ก็นั่งพักกันอยู่ เหนื่อยเลยสิ นั่งพักกันอยู่อันนี้พันอะไรลูก
พัน พันโซลัส
ฮะ
พันอะไรนะ ไม่รู้
<laughs>
จำไม่ได้ หนูไม่รู้จักพันมันน่ะ
พันอะไรครับ
ฮะ
ไทโนซอรัส
พัน พัน
หรืออะไร
ในโน
แต่ตัวนี้มันมีมันมีเขาด้วยนะ
อืมไดโนเสาร์มันมีเขานะสิ
เยอะมากไดโนเสาร์เยอะมาก ไดโนเสาร์หนองบัวลำภู
ไดโนเสาร์ มีเยอะมากจนเหนื่อย
ไปดูใกล้ๆเข้าไปดูใกล้ๆ
หนูดูจากดีๆแล้วมันมีน้อยนี่นะ
เลอ
เออ ให้หนูเป็นเทพแห่งที่ร้านเนี่ยจัดการหมดแล้ว
เลอ
ยามรอบ
นี่
ต้น
ต้นไม้
ต้นไม้
ไหนดูดิงูเหลือมเป็น
นี่มัน
ไหนงูเหลือมเป็นแบบไหน
นี่มันอนาคอนด้าเปล่าเนี่ย
ว้า
เออจะขนาดนี้ งูเหลือมอนาคอนด้าเปล่า
อย่า มันมีเสียงด้วยนะลูก
ดูเกียร์ไอ้หน้างูดิ
เป็นงูอนาคอนด้า
งูเหลือมอนาคอนด้า เดินไปเดินไป
ยังไปอีกเหรอ
พอดยืนอยู่หันน้ำนองกัน
ขอเอามาหอมตัวห้อมห้อมค่ะขอเอาของไม่โทรเข้า
ไอ้ตัวนี้มันถือไข่ด้วยลูก
ขอเอาของไม่โทรเข้าอะไรเนี่ย
ก็ห้ามเข้าไปข้างใน
ห้ามเข้า
เฮ้ย เฮ้ย
ห้ามเข้า
แรปเตอร์ตัวนี้แรปเตอร์
ล็อบสเตอร์สลัด
อ่า มันถือไข่ด้วยมันจะเอาไข่ไปไหน
สงสัยต้องเอาไปลังมันแน่
เอาไข่ไปลังเหรอ
อืม
อ๋อ
ก็เพราะว่าสงสัยมันคงคงคลอดกลางทางมั้ง
<laughs> ทอดไข่เนี่ย
ใช่ แล้วมันก็แล้วมันก็ฟักออกมาเป็นลูกมันเนี่ย
ใช่ไหม
ใช่ ไม่เหมือนมนุษย์เลยไม่ต้องรอหรอก
มันจะฟักออกมาแล้วก็เป็นตัว
ไม่ไม่เหมือนคนเลยอ่ะไม่ต้องรอ
ไอ้ตัวนี้กินพืชใช่ไหม
ฟัก ฮะ
คอยาวๆนี่
ใช่กินพืช
ตัวนี้มันกินพืช
กินคน
ไม่กินคนตัวนี้กินพืชเนาะ
กินพืชแต่บางบางครั้งบางครั้งกินคนแหละมีพันธุ์กินคนด้วย
ฮะ
มีพันธุ์กินคนด้วย
พันธุ์อะไรกินคนนะ
พันธุ์นี้เนี่ยไง มี
พันธุ์อะไร
มีพันธุ์คอยาวกินคนด้วย
มีคอยาวกินคนด้วยเหรอ
มีพันธุ์ด้วย
โอ้ตายละ
แม่
ไอ้ตัวนี้หรือเปล่า คุณครู ครูเก้า
ฮะ
ให้คอยาวกินคนตัวนี้หรือเปล่า
เออหรือมันไม่ใช่อะไร น่าจะตัวนี้นะ
นะ
หรือว่าไอตัวที่อยู่ข้างนอกไอตัวนั้นอ่ะอยู่ข้างนอก ไอ้นั่นอ่ะ มันจะกิน คนนะ ไอ้ที่มันต้องคอยาวกว่ากันดิเฮ้ย โอ้ไอ้นี่ตัวใหญ่แปะแปะโอเค
ตัวไหน
เออไอ้นั่นกินคน
ไหนครับ เดี๋ยวดูชื่อมันก่อน ซาโนซอรัส ตัวนี้กินคนครับน้องภูบอกตัวนี้กินคนเว้ย โอ้
แทบจะตีพ่อปิวเลยเนี่ย
ฮะ
พ่อดูหิวละ ไอ้นี่ก็คอยาวเหมือนกัน
ไป ไหน เอาอะไรสั่งเลยครับ
เอาชาเย็นครับ
ชาเย็น เอาไข่มุกด้วยไหม
เอาครับ
เอาไข่มุกด้วยใช่ไหมครับ ไข่มุกหมดลูก หลังจากเดินเหนื่อยแล้วครับก็มากินน้ำเนาะ
ไม่เอา
เอาครับเอาเหมือนเดิม
เอาเหมือนเดิมครับ เอา ตัวช่วยอาชีพ
ไปเลยได้กินน้ำแล้วไปไหนไปนั่งชิงช้าก็ได้ไป
นั่นแหละ
ไป ครับสำหรับวันนี้ก็
ค่ะ สวัสดีสำหรับวันนี้
น้องภูกับพ่อ
น้องโพกับพ่อขอตัวลาไปก่อนครับ
ครับผมใช่ ครับเหนื่อยแล้ววันนี้นะครับ
ทำเหนื่อยแล้วครับวันนี้
นะครับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ
ฝากกดไล ค์กดแชร์กด subscribe แล้วอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อกับก้าวด้วยครับ
ครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สำหรับวันนี้ขอสวัสดีครับ